ผมชื่อเสือ พ่อผมเคยเป็นหมอผี แต่แกเดินทางผิดคิดเล่นไสยดำเลยทำให้ของเข้าตัวตาย ก่อนที่แกจะจากไป แกก็ได้ทิ้งวิชาไว้ให้นิดนึง และก็ความสามารถพิเศษผมอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถเห็นผีได้
เฮ้โหเฮ้จับใส่หม้อจับกดน้ำเที่ยเดียว
ใจร้ายอ่ะ
ซึ่งหมอพี่ว่าแบบให้มาแบบพี่สุภาพพี่ผู้ดีเคยอ่านไหมสมบัติของผู้ดีอะซึ่งพี่ใส่จบมาหน้าวงหน้าเวงนี่คอลาจงคอลาเจนนัดกินแต่มั่งกูต้านัดกินแต่มั่งนะ สวยขึ้นเยอะเลย เฮ้ยนี่กูไม่เจอตอนมีชีวิตวะ
อะไรนะคะ
อ๋อไม่มาเดี๋ยวมึงต้องการอะไร
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะไอที่บุฟเฟ่
นั่นพวกแบบรีวิวกันนะ
โอ้ยเอาคุมเนาะมึง
ไอติมตบท้ายกัน
พ่อ ทำเยอะเลยกูไม่มีตังค์
เดี๋ยวให้3ตัวตรง3 8 5
โอเคถ้าโทรเดี๋ยวกูทำบุญไปให้ แต่ถ้ามึงผิดนะ กูจับมึงท่วงน้ำแน่
ขอบคุณจ้า
แต่ด้วยความสามารถเห็นผีทำให้ผมไม่มีเพื่อน เพราะเขาคิดว่าผมเพี้ยน บ้า โดนข้อมนต์ดำจากพ่อหรือถ้ามีเพื่อนจริงๆก็เข้ามาหาแค่ผลประโยชน์
มึงคืนนี้กูไปเที่ยวก็คงดีดิ
ตังมาเพื่อน
เดี๋ยวกูไปให้เพื่อน อะไรนี่
ซาลิกามันช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม ว่าแต่มึงไปกี่คนวะกูอยากไปกัน
ไอ้มึงอยากไปนะรถกูก็เต็มเลยนี่ ซึ่งเพื่อนกูไม่ใช่จบมึงรักคนนี่ ไปก่อนเพื่อน
เอาเลยเนี่ยสมบัติเดี๋ยวผมง่ายก่อนตายนะเดี๋ยวบอกผมเหมือนกันว่าอย่ามาโลกกูนักเองกูฆ่าที่ตายเดียวนี่มึงรู้ไหมลูก
ป้า ป้าเหลือบ้านหลังแน่ป้า อีป้า
สิ่งที่พ่อคงไว้ให้ลูกได้อย่างเดียว พ่อขอโทษที่พ่อไม่ใช่พ่อที่ดีของลูกเลย บ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่แก้กรรมลูกทุกๆอย่าง พ่อรักลูกนะ
พอคือพอที่ดีที่สุด ขอบคุณนะพอที่ทำให้โลกเกิดมา โลกไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดพอเลย มีแต่รักและเคารพพอ ขอให้พอไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ มีบ้านมันก็ตัวเองสักทีเว้ย เอ้า ไฟไปไหนมาวะ สวิตไฟอยู่ไหนวะ บ้านกู โอ้ยใจว่าพี่เนี่ยต้องออกมาหน้าพี่ทุกตัวเลย นี่ตอนที่เรามีชีวิตมึงเคยไหมเคยบังท่าบำรุงท่าได้บ้างไหมไปเอามาไหมไป
ได้
นี่มึงเปลี่ยนหน้าเลยเหรอใช้หน้าพี่มันดื่มเลยวะ
มึงมาโกวิทได้กูปี้ไม่ใช่เทเลทับบี้งอไปยาบ้านกูไป
เฮ้ฉันโนดบ้านกูเชื่อกูล่าเลยมีตรงไหนที่บอกบ้านมึงเหรอ
มึงงอดีไหมแต่มึงไม่ออกกูจะทำให้มึงอยู่ไม่เป็นสุข
ไอพี่เนี่ยใช่ไม่ดีเจอกู
โอ้ย
เออ
ก็ได้
เอ้า
ก็อะไรอยู่ก็ได้
คุยง่ายขึ้นเยอะนี่แต่หน้าฮีโร่ได้ว่าผู้อาศัยอ่ะต้องอยู่กันหรือ เป็นผู้อาศัยมันต้องอยู่แบบนี้ ข้อแบบนี้กูเป็นปุ่มเพว่ะ
กูอยู่เป็นรอยเบี้ยกูจะต้องมาทำที่ได้แบบนี้
ตั้มไปอ่ะบนมึงคือผู้อาศัยเว้ย เวลมึงล้างให้เวลที่นั่นมึงไอ้นั่นโฟงอย่างโฟอยู่เลย ล้างดีๆ ฟองอย่างฟอง ออกไหม ดูปากนี่เหนื่อยดิ
ไม่เว้ย
ข้าพเจ้าก็อุทิศ ให้กับนาย มึงเชื่อได้ปะ
สมเพชเวทนา
เชื่อมึงโกดได้มึงกล้าเลยวะ ข้าพเจ้าขออุทิศจานถ้วยนี้ ให้กับนายส้มปีดเวทนา
แต่มึงไม่กินเลย
ไม่เปลือว่ะกูยังไม่เหนื่อย วิญญาณมึงก็อยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ กูได้มีเพื่อนเพราะกูไม่เคยมีเลย แล้วมึงตายได้เปลือ
กูยังไม่ตายอ่ะ กูเหมือนกูต้องรอใครสักคน
กูว่าโรเศร้าเนี่ย นั่งใส่ไล่เรื่องอะไรเป็นแบบนี้ แต่ป่านนี้กูว่าเศร้าอะนะคงจะมีพวกมีลูกเป็น10 คนไปเลยมั้งมึงอย่าไปท่านะกูว่าน้ำหนาวอ่ะ ไปเกิดได้เลยกูว่า แต่ว่านั่นเลยก่อนเกิดเยอะกูไปสักพักนะเป็นเบ้รับชายกูไปสัก10 ปี20 ปีก่อนฝากล้างจานด้วยกูไปนอนเลย เวลาแฟนมึงก่อนนะพระจัดบานทำอะไรแววเลยนะ
กูมาทำกูไปกัน กูอยากรู้แล้วกูเนี่ยมาทำเรื่องไปเลย
ไอ้เจ๊กไอ้ อุ้ยหมายยงหมายยักอะไรอีดอกฉันกระเทยก็ว้ากระเทยวุฒิ ใครมาไหน ต้องมีคนยอมไว้คนร้อน กูก็โทษ